กินมะม่วงกินมะม่วงกัน อืม อืม จริงๆอยากกินเยอะกว่านี้นะ แต่มันมีแค่นี้ ถามว่าอิ่มไหมไม่อิ่มหรอก แต่มีแค่นี้ช่วงนี้ต้องประหยัด เศรษฐกิจไม่ดี อยากกินเยอะกว่านี้นะ แต่ว่ามีให้กินแค่นี้ก็กินแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน เมื่อมีให้กินแค่นี้ก็กินแค่นี้ไปก่อน จะเอาอะไรมากมาย โอ้ยแต่เปรี้ยวเหมือนกันนะ ชิ้นแรกไม่เปรี้ยว ชิ้นต่อไปเริ่ม โอ้ แหม กินแบบสดๆนะ ไม่มีน้ำพริก ไม่มีจิ้มอะไรเลยนะ อืม สดมากๆ อืม อืม เนาะ โอ้ย ไม่มีน้ำจิ้ม ไม่มีอะไร พริกเกลือก็ไม่มี น้ำจิ้มอะไรก็ไม่มี อืม โอ้ย อืม อืม จะกล้ากินหมดนี่ไหมเนี่ย อืม จะกินหมดไหม รสชาติแบบนี้ สู้ตาย อืม อืม ตายเว้ย อืม สู้ตาย สู้ตาย สู้ตายเว้ย โอ้ย ไม่ได้เผ็ดนะ แต่เปรี้ยว ต่อดีไหม เอาอีกสักชิ้นแล้วกัน ตื่นตื่นเลย โอ้ย เหลืออยู่ ห้าชิ้น ต่อต่ออีกหนึ่งชิ้น อืม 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 โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว พอละ เฮ้ย เสียวฟันไม่ไหว พอพอก่อนนะพอก่อน พักเบรกพักเบรก